สวัสดีครับ Songkran DIY ครับผม ในคลิปนี้เดี๋ยวมาดูเครื่องมือตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาจะเป็นของ Black and Decker ตัวนี้จะเป็น hedge trimmer หรือว่าเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้นั่นเอง มาในกล่องค่อนข้างใหญ่ๆทีเดียวนะครับ Black and Decker สิบแปด โวลต์ ลิเธียมไอออนนะครับ Power Command ห้าสิบ เซนติเมตร hedge trimmer มาดูคุณสมบัติเด่นๆของเครื่องตัวนี้กัน ใบมีดมีความยาว ห้าสิบ เซนติเมตร มีคมทั้งสองด้านนะครับ ส่วนขนาดของกิ่งไม้ที่ตัดได้สูงสุดอยู่ที่ สิบแปด มิลมีแบตเตอรี่มาให้ หนึ่ง ก้อน สอง แอมป์ สิบแปด โวลต์ พร้อมกับที่ชาร์จ ในส่วนนี้จะมีปุ่ม power command ด้วยนะครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้ของตัวเครื่อง ปุ่มเนี้ยเอาไว้ใช้งานเวลาเราตัดเข้าไปในกิ่งไม้แล้วปรากฏว่ามันติดขัด เราสามารถใช้ปุ่มนี้ช่วยในเรื่องของการตัดไม้ที่มีขนาดใหญ่นะ ให้สามารถตัดลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเอง มีการรับประกันให้ถึง หนึ่ง ปีเต็ม ส่วนชื่อรุ่นก็จะเป็นตัวนี้ จี ที ซี หนึ่งแปดห้าศูนย์สอง พี ซี เอฟ ชื่อรุ่นค่อนข้างจะยาวนิดนึง เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูเลยนะครับว่าภายในกล่องเนี่ยเขาจะให้อะไรมาบ้าง หลังจากที่แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้ มีตัวเครื่องนะครับ สีส้มดำก็ถือว่าเป็นสีประจำตัวของ Black and Decker ด้านข้างก็จะมีโลโก้ Black and Decker แล้วก็ตรงนี้เขียน สิบแปด โวลต์ ลิเธียม ในส่วนด้านล่างก็จะมีเป็นสเปคของตัวเครื่องนะครับ บอกไว้ด้วย ด้ามจับก็จะมียางหุ้มทับอีกทีหนึ่งนะครับ ทำให้จับได้ดีไม่ลื่นนะครับ จับได้กระชับดี ในส่วนของใบมีดความยาวจะอยู่ที่ ห้าสิบ เซน ถือว่ายาวนะครับ ห้าสิบ เซนเนี่ย เพียงพอกับการใช้งานแน่ๆ มาดูอุปกรณ์ชิ้นอื่นกันบ้าง ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ มาให้พร้อมกับที่ชาร์จ แบตเตอรี่จะเป็นขนาด สิบแปด โวลต์ สอง แอมป์ มาดูสเปคของอะแดปเตอร์ชาร์จกันสักนิดหนึ่งนะครับ Input จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ เอ ซี ศูนย์จุดสามห้า แอมป์ ส่วน Output แปดถึงยี่สิบ โวลต์ ดี ซี หนึ่ง แอมป์ นะครับ เวลาจะชาร์จก็เสียบเข้าไปแบบนี้ มีกาดสำหรับกันสะเก็ดให้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ เป็นพลาสติกนะ ในส่วนของด้ามจับก็ทำจากพลาสติก แต่ด้ามจับนี่ดูแน่นหนาดีทีเดียว เวลาใส่เราก็เสียบเข้าไปตรงนี้มันจะลงล็อกพอดี ก็จัดการขันสกรูเข้าไป สี่ ตัวนะครับ อันนี้ก็ขันสกรูเข้าไป สอง ตัว สำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้สามารถใช้งานร่วมกันกับเครื่องมือของ Black and Decker ตัวอื่นได้ด้วยนะ อย่างตัวนี้ผมมีเป็นเลื่อยโซ่ไร้สายหรือว่าเลื่อยโซ่แบตเตอรี่ของ Black and Decker อีกตัวหนึ่ง ก็สามารถใช้แบตร่วมกันได้เลย ก็เท่ากับว่าจะมีแบตสำรองใช้เพิ่มเติมขึ้นมานะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับของเครื่องมือที่สามารถใช้แบตร่วมกันได้ เราก็ได้มีแบตสำรองเอาไว้ใช้ในยามที่เราจำเป็นที่ต้องใช้มากกว่าปกตินะ อ่ะ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ ใบมีดดูหนาแล้วก็คมดีมากเลยนะ ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ออกมาประมาณนี้ การจับค่อนข้างแน่นหนาดีทีเดียว เดี๋ยวเสียบแบตแล้วมาลองฟังเสียงสักนิดนึงนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีเป็น safety ให้เราด้วยนะครับ ป้องกันอันตราย เวลาเรากดโดยไม่ได้ตั้งใจ เราต้องกด safety ก่อน แล้วก็กดสวิตช์ถึงจะกดได้นะครับ พอกดสวิตช์ค้างไว้ก็สามารถปล่อย safety ได้ ระหว่างที่กดสวิตช์ค้างไว้ เราสามารถกดปุ่ม power command ได้เลยนะครับ กดปล่อยกดปล่อยนะ แล้วแต่เราจะเลือกใช้งาน อ่ะเดี๋ยวผมเอาไป test การใช้งานจริงให้ชมกันเนาะ เบื้องต้นก็ทำการฉีดหล่อลื่นใบมีดสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เอาไปใช้งาน ก็ถือว่าตัดได้รวดเร็วเบาแรงดีมากนะครับ น้ำหนักก็ไม่เยอะด้วย ทีนี้เรามาดูในส่วนของลักษณะการใช้งานปุ่ม power command กันบ้างนะครับ ก็คือเราใช้งานในกรณีที่ไปตัดไม้ที่มันมีขนาดใหญ่หน่อย ถ้าใช้ในโหมดปกติมันไม่สามารถตัดได้ เราก็ใช้โหมด power command ตัวนี้ช่วยได้นะครับ เรามาดูขนาดของกิ่งที่สามารถตัดได้นะค่อนข้างหนามากทีเดียว ตัวนี้สูงสุดตัดได้ถึง สิบแปด มิลนะครับสำหรับเส้นผ่าศูนย์กลางของกิ่งที่สามารถตัดได้ มาสรุปการใช้งานกันสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่เอาไปทดสอบการใช้งานมาเป็นที่เรียบร้อย สำหรับเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ตัวนี้นะครับหนึ่งเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายนะไม่มีสายไฟให้เกะกะเอาไปใช้งานที่ไหนก็ได้ ขอเพียงแค่แบตเตอรี่มีไฟก็เป็นอันใช้ได้ สอง น้ำหนักเบาแม้กระทั่งผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้ น้ำหนักแค่ สองจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้นเอง สาม ให้พละกำลังที่มากเพียงพอกับการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีปุ่ม power command เอาไว้ช่วยตัดกิ่งไม้ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็แข็งได้ด้วยนะครับ สี่ เสียงเบานะครับ ไม่รบกวนเพื่อนบ้าน ซึ่งข้อนี้ถือว่าเป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากทีเดียว สุดท้ายนะครับ ข้อที่ห้า มีรับประกันให้ด้วย หนึ่ง ปีเต็มนะ สำหรับเครื่องตัดแต่งพุ่มไม้กิ่งไม้ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทบวกลบ อาจจะมีถูกกว่านี้แล้วก็แพงกว่านี้ก็เป็นได้ แล้วแต่ร้านค้าแล้วแต่โปรโมชั่นของร้านค้านั้นๆด้วย สามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจาก Shopee Lazada และก็ออนไลน์เจ้าอื่นๆนะครับ รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ท่านสามารถค้นหาดูเองได้เลยนะ เพียงพิมพ์ชื่อ Black and Decker แล้วก็ใส่ชื่อรุ่นเข้าไป จี ที ซี หนึ่ หนึ่งแปดห้าศูนย์สอง PCF สำหรับคลิปรีวิวทดสอบการใช้งานเครื่องแต่งพุ่มไม้กิ่งไม้ของ Black and Decker ตัวนี้คงต้องจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย มีคลิปใหม่ๆจากช่องจะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ